ห่างหายจากงานถ่ายแบบไปนานสำหรับนางเอกสาว “มุก-พิชานา อยู่สุข นักแสดงสังกัดโมโน 29 ล่าสุดทำเซอร์ไพรส์กลับมารับงานถ่ายแบบเซ็กซี่อีกครั้ง ในรายการ RUSH Celebrity รัช เซเลบริตี้ กับแฟชั่นเซ็ตพิเศษที่เต็มไปความเท่ปนเซ็กซี่ จากเสื้อผ้าของ Luxury 29 Shop ด้วยคอนเซปต์ Luxe and Love แฟชั่นบนความหรูหราที่ถ่ายทอดความเซ็กซี่ผ่านเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในตัว ซึ่งมุกเล่าให้ฟังว่า มุกหายจากการถ่ายแบบไปนานมากๆ ที่ผ่านมามุกได้รับโอกาสในการเป็นนักแสดงในซีรีส์อย่างต่อเนื่อง กลับมาคราวนี้เลยอยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์กันหน่อย ครั้งนี้มาในลุคที่ดูโตขึ้นกว่าแต่ก่อน อยากเป็นสาวเท่ที่มีความเซ็กซี่ซ่อนอยู่จึงเป็นโจทย์ที่ทำให้เกิดแฟชั่นเซตนี้ขึ้นมา ก่อนถ่ายแบบมีการเตรียมตัวพอสมควรเลยทั้งเล่นเวท คาร์ดิโอ มวยโยคะพิลาทิสสลับกันไปไม่มีเบื่อ จะจัดตารางเวลาออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ เหนื่อยจากกองถ่ายแค่ไหนก็ต้องออกกำลังกายให้ได้ ไม่งั้นนอนไม่หลับเลยทำให้มุกเองมั่นใจในการกลับมาถ่ายแบบครั้งนี้ด้วย ทำงานกับผู้กำกับเก่งๆในซีรีส์ฟางเล่นไฟกดดันไหม ไม่กดดันเลยค่ะ พี่ผินเกรียงไกรสกุลผู้กำกับเป็นคนละเอียดมาก เก็บทุก detail ของตัวละครและบทรวมไปทั้งภาพเสียงทุกฉากพี่ผินจะทำงานออกมาเป๊ะมากๆ จะคอยสอนแนะนำมุกในเรื่องการแสดงและการแสดงอารมณ์ทุกคำพูดที่พูดออกไปเราจะต้องรู้สึกกับมันจริงๆ ต้องรับรู้ถึงความต้องการของตัวละครว่าต้องการอะไร ในช่วงแรกพี่ผินยังสงสัยในตัวมุกเลยว่าจะเล่นได้รอบทับเปรี้ยว เพราะด้วยท่าทางตัวจริงของเราไม่น่าจะได้เล่น แต่พอผ่านไปไม่กี่คิว มุกก็แสดงให้พี่ผินเห็นว่ามุกเป็นเปรี้ยวได้จริงๆ ต้องขอบคุณทุกคนที่มีส่วนผลักดันให้มุกเป็นเปรี้ยวอย่างที่ควรจะเป็น ง่ายไหมไม่ง่ายเลยค่ะ บทค่อนข้างแรงมีผู้ชายผ่านเข้ามาหลายคนเป็นบทที่แรงมากค่ะ จากที่บอกตอนต้นพี่ผินผู้กำกับยังไม่เชื่อว่ามุกจะเล่นได้ แต่สำหรับมุกมองว่าเราทำหน้าที่นักแสดงที่ดีเพื่อถ่ายทอดความเป็นเปรี้ยวให้คนรับรู้มากที่สุดว่าตัวละครตัวนี้ต้องการสื่อสารอะไรเป็นการสะท้อนชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่อาจจะมีจริงๆในสังคมก็ได้ค่ะ ว่าด้วยรากเหง้าในจิตใจของคนหนึ่งไม่ได้ต้องการเป็นคนเลว แต่ด้วยสภาวะจำยอมทำให้ต้องตกอยู่ในสภาพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การร่วมงานกับพระเอก ไม้วริศเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องพี่ไม้รับบทเป็นหมอปรี ผู้ชายที่เพียบพร้อมทุกอย่าง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ชายหลายๆคนของเปรี้ยวค่ะ การทำงานกับพี่ไม้สนุกค่ะ เคมีเราเข้ากันได้ดีค่ะ ทุกฉากจึงราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยส่วนฉากที่ต้องเลิฟซีนกับพี่ไม้แอบเขินค่ะ แต่พี่ไม้ทำให้เรารู้สึกเป็นธรรมชาติและพี่ไม้เป็นมืออาชีพมากๆด้วย จึงทำให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ทำงานด้วยแล้วรู้สึกสบายใจค่ะ ซึ่งการทำงานกับพี่ไม้มุกได้รับคำแนะนำดีๆเยอะเลยค่ะ จะเก็บทุกคำสอนมาพัฒนาการแสดงของตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ แฟนๆจะได้เห็นงานแสดง ฟางเล่นไฟ เมื่อไหร่ สำหรับซีรีส์ฟางเล่นไฟเป็นเรื่องราวสะท้อนสังคมของผู้คนที่ลุ่มหลงอยู่ในความโลภกิเลสตัณหา และทำตามอำเภอใจโดยลืมนึกถึงผลที่จะตามมากว่าจะรู้สำนึกในผิดชอบชั่วดีก็อาจจะสายเกินไป จะเริ่มออกอากาศวันแรกในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 24 สิงหาคมนี้ค่ะ โดยจะฉายแบบ uncensored ทาง MONOMAX เท่านั้นรับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ ติดตามบทบาทใหม่ของ มุก-พิชานา ได้ในซีรีส์ ฟางเล่นไฟ และชมภาพแฟชั่นสุดเซ็กซี่ได้ในรายการ Rush Celebrity รัช Celebrity ทางช่อง Rush Story กไก่ดอเด็ก 203 บนกล่อง 3 BBGIGA TV ในวันที่ 17 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป